สวัสดีค่ะ เจี๊ยบเองนะคะ เจี๊ยบกัญชยามาสารกิจค่ะ เจ้าของช่อง YouTube นะคะ ดีคอนแทคของแท้จากศูนย์ใหญ่โดยคุณเจี๊ยบนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีทานดีคอนแทคที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ วิตามินบำรุงดวงตาของเรานั่นเองนะคะสำหรับท่านที่ต้องการทานเพื่อเป็นการบำรุงดวงตานะคะ ก่อนที่ดวงตาเราจะมีอาการเสื่อมนะคะ คนที่ใช้จอคอมพิวเตอร์เป็นประจำนะคะ ขายของออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรือว่าทำงาน เกี่ยวกับจอคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นประจำเลย อยู่กับหน้าจอมือถือเป็นประจำเลยนะคะ ต้องโดนแสงสีฟ้านะคะ หรือว่ามีอาการเสี่ยงนะคะ ต่อการที่จะทำให้ดวงตาเราเสื่อมสภาพได้เร็ว ก็แนะนำให้ทานนะคะ วันละ 1 เม็ดนะคะ จะเป็นก่อนนอนก็ได้หรือว่าหลังอาหารตอนเช้าก็ได้นะคะ 30 นาทีนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงดวงตาของเรานะคะ ให้อยู่คู่กับเราสวยใสแวววาวไปได้อีกนานเลยล่ะค่ะ แล้วก็นะคะสำหรับท่านที่ดวงตาเริ่มมีอาการเสื่อมอย่างเช่นนะคะ มีรู้สึกแสบตา เคืองตา น้ำตาไหลนะคะ แพ้แสงนะคะ หรือว่าเริ่มเคืองขัดตานะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ทานเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดหลังอาหาร 30 นาทีนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มีอาการนะคะ ดวงตาเสื่อมมากแล้ว อย่างเช่นเป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจกนะคะ วุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วก็เบาหวานขึ้นตานะคะเห็นเป็นภาพซ้อนนะคะ เห็นเป็นจุดดำๆลอยไปลอยมานะคะ ให้แนะนำทานนะคะ เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดหลังอาหารค่ะ จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ ทานตามนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะชัดเจนกว่าค่ะ